WK สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะเป็นงานหม้อรุ่นสแตนเลสค่ะนะคะสำหรับนะคะวันนี้ทำไมถึงแนะนำเป็นงานหม้อรุ่นนี้ เนื่องจากว่าที่ร้านเนาะเวลาที่ลูกค้านะคะเข้ามาเลือกสินค้าที่หน้าร้านเนี่ยจะเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าเป็นกาต้มน้ำเนาะไม่มีใครคิดว่าเป็นหม้อ mokapot หรือว่าหม้อต้มสกัดกาแฟเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะคะ ซึ่งที่ร้านเนี่ยจะมีขาย 3 ไซส์ค่ะ จะมีเป็นไซส์ 2 cup 4 cup และ 6 cup ค่ะสำหรับตัว 2 cup นะคะ จะอยู่ที่นะคะไซส์เนาะที่สามารถเติมน้ำได้จะอยู่ที่ 100 ml ค่ะ 2 cup เติมน้ำได้ 100 ml นะคะสำหรับตัว 4 cup นะคะที่นะคะเปิดโชว์ด้านในตรงนี้เนี่ยนะคะจะสามารถเติมน้ำได้ 200 ml ค่ะ แล้วก็หม้อไซส์ใหญ่สุดเนาะ 6 cup เติมน้ำได้ 300 ml นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะหยิบเป็นงานหม้อไซส์ 2 cup มาสกัดให้ดูค่ะ ไซส์ 2 cup หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ 2 cup เติมน้ำได้ 100 ml สกัดออกมาเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่สกัดออกมาแล้วจะไม่มีน้ำกาแฟหรอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะตั้งเตาก่อนได้เลยค่ะนะคะ หมุนเปิดเตาไว้รอได้เลยนะคะ อันนี้เราจะ warm เตานะคะ หมุนเปิดเตาไว้ที่เบอร์ 5 รอได้เลยนะคะสำหรับช่วงเวลาที่เราเติมน้ำหรือว่าใส่กาแฟเตาเขาจะได้ร้อนพอดีเนาะนี่หมุนเปิดหม้อได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะนะคะ ใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็เติมน้ำถึงวาล์วหม้อด้านล่าง ปริมาณน้ำจะได้อยู่ที่ประมาณ 100 ml พอดีนะคะ วาง bucket ลงไป จากนั้นตักกาแฟนะคะ ที่เราบดไว้เรียบร้อยเนาะ ตักใส่ลงไปให้เต็ม bucket ได้เลยนะคะ นี่ตักใส่ลงไปได้เลย ให้เต็มเลยนะคะ ได้ให้เต็มเลยเนาะ ใส่ให้เต็มเลย จากนั้นเราก็ค่อยใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยหรือว่าปาดหน้ากาแฟที่เป็นส่วนเกินออก นี่ตักลงไป โอเค นี่เขาก็จะมีในส่วนของส่วนเกินเนาะ เราก็เคลียร์ออกนะคะ จากนั้นก็ใช้เป็นแปรงเนาะ ปัดทำความสะอาดพวกเศษที่หล่นลงมานะคะ อยู่ตามขอบหม้อ เพราะว่าเวลาที่เราหมุนปิดเนี่ยจะได้แบบหมุนปิดได้ง่ายๆ แล้วก็นะคะ ไม่มีช่องว่างสำหรับให้ตัวแรงดันเนาะ ดันน้ำออกไปทางอื่นนะคะ จากนั้นก็ใส่กระดาษกรองลงไปค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าที่ร้านเราที่ร้านที่ขายอยู่ตอนนี้นะคะ มีกระดาษกรองแค่ไซส์เดียวก็เลยหยิบเป็นนะคะ กระดาษกรองไซส์ 6 cup นี่แหละ แต่ว่าเอามาตัดขอบออกสักนิดนึงนะคะ ให้ใช้กับงานหม้อไซส์ 2 cup ได้นะคะ หมุนปิดให้แน่นให้สนิทนะคะ แล้วก็ตั้งต้มได้เลยค่ะ ผ่านไปประมาณ 3 นาทีแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้ำกาแฟเขาสกัดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็จะสกัดออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่านะคะน้ำกาแฟสกัดออกมาสวย smooth เลยนะนี่แล้วก็หมุนปิดเตาได้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำกาแฟของเราสกัดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเนาะว่านะคะ ตัวน้ำนะคะที่เติมลงไป 100 ml เนี่ย สกัดออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะสำหรับปริมาณน้ำกาแฟ มารอดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ถือว่าได้เยอะอยู่นะ กี่ ml เนี่ยนะคะ น่าจะประมาณ 70 หรือว่า 80 ml หรือเปล่าเนาะประมาณนั้นเลยนะคะ ได้กาแฟช็อตเล็กๆ 1ช็อตเลยค่ะนะคะสำหรับตัวงานหม้อ 2 cup นะคะ เป็นงานหม้อสแตนเลสทั้งใบแบบนี้เลยค่ะนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปย้อนดูคลิปอื่นๆที่ลงไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ